สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันเช่นเคยใน BabyBeeDay Channel วันนี้บีจะมาแชร์ประสบการณ์การเคลมสินค้ากับหลุยส์วิตตองจะยากหรือว่าง่ายยังไงไปชมกันในคลิปเลยค่ะ เมื่อประมาณเดือนกันยายนปีก่อนนะคะบีก็ได้ไปถอยกระเป๋านะคะหลุยส์วิตตอง pochettemetis นะคะนี่นะคะรุ่นนี้นะคะออกมาจากช็อปค่ะ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันเลยนะคะว่ากระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีปัญหานะคะที่ลูกค้าเนี่ยเคลมบ่อยนะคะในเรื่องของยาแนวนะคะ ซึ่งใบนี้เองเนี่ยบีก็ได้ทำการเลือกสรรแล้วนะคะ ใบนี้เป็นใบ1ใน3นะคะที่บีได้เลือกจากที่ช็อปนะคะบีก็คิดว่าบีนะคะได้เลือกใบที่ดีที่สุดแล้วนะคะเพื่อนๆพอบีใช้งานกระเป๋าไปเนี่ยประมาณ 2 เดือนนะคะบีก็พบว่านะคะกระเป๋าของบีมีปัญหาค่ะ แต่ว่านะคะไม่ได้มีปัญหาเรื่องยาแนวเลยค่ะเพื่อนๆ กลายเป็นว่ามีปัญหาเรื่องลายโมโนแกรมนะคะที่อยู่ที่สายเนี่ยเขาไม่ตรงกันตลอดเส้นนะคะทำให้บีค่อนข้างที่จะกังวลใจเลยค่ะ ตอนที่บีไปเลือกซื้อของที่ช็อปนะคะบีก็คิดว่าบีเลือกดีแล้วนะคะ เพราะว่าตอนที่ สายอะตอนที่บีดูสายนะคะเขาก็จะม้วนมาเป็นแบบนี้นะคะบีก็ไม่ได้สังเกตอะไรมากนะคะ พอบีเห็นว่าลายที่เขาเริ่มต้นตรงนี้เนี่ยตรงกันบีก็โอเค คิดว่ามันน่าจะตรงกันตลอดเส้นนะคะ และบีก็จะสำรวจนะคะว่ายาแนวอ่ะโอเคไหมนะคะ บีก็จะโฟกัสที่ยาแนวเป็นหลักนะคะ แต่พอบีใช้ไปสักพักนะคะบีเพิ่งจะมาสังเกตนะคะว่าลายโมโนแกรมของสายที่บีได้มาเนี่ยมันไม่ตรงกันตลอดเส้นนะคะเพื่อนซึ่งทำให้บีกังวลใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่ากระเป๋าราคานี้ไม่น่าจะมีแบบอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วถ้าเกิดเราแบบใช้แบบสายที่ลายไม่ตรงกันอ่ะมันก็จะเหมือนกับว่าเราใช้ของปลอมนะคะเพื่อนๆซึ่งทำให้บีไม่สบายใจมากๆเลยนะคะบีก็เลยติดต่อไปทางน้อง SA นะคะที่เขาดูแลบีเป็นประจำนะคะ น้องเขาก็น่ารักนะคะเขาก็ ให้บีนะคะนำกระเป๋านะคะไปที่ช็อปนะคะ แล้วเขาก็จะทำเรื่องเคลมให้บีค่ะ ซึ่งระยะเวลาในการเคลมนะคะ น้อง SA เขาก็แจ้งว่านะคะ ประมาณ 3 เดือนค่ะเพื่อน พอบีได้ยินนะคะ ก็ตกใจเลยค่ะ โอ้โหทำไมมันนานขนาดนั้นนะคะ น้องเขาก็บอกบีมานะคะว่าเขาต้องสั่งสายเส้นใหม่นะคะ มาจากต่างประเทศนะคะ มันต้องนำเข้าแล้วก็ผ่าน ขั้นตอนการศุลกากรนะคะ blah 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 นะคะบีก็เลยก็ได้นะคะ ยังไงบีก็ยอมรอนะคะ เพราะว่าบีไม่อยากนะคะที่จะใช้สายนะคะที่มันแบบลายไม่ตรงกันน่ะซึ่งมันแบบมองดูยังไงก็แบบว่าของปลอมแน่ๆเลยนะคะเพื่อน ซึ่งตรงนี้บีก็ตัดสินใจค่ะ โอเคค่ะ เปิดเคลมนะคะบีก็รอก็ได้นะคะ 3 เดือน ซึ่งจริงๆแล้วนะบีอ่ะมีความคิดว่าเอ้ยฉันจะต้องไม่ได้ใช้กระเป๋าใบนี้นาน3เดือนเลยหรอนะคะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะเพื่อน SA นะคะเขาแจ้งบีอีกทีหนึ่งนะคะว่าไม่ต้องนำกระเป๋านะคะมาที่ช็อปแล้วนะคะเขาให้บีถ่ายรูปสลิปนะคะที่บีได้ซื้อกระเป๋าชิ้นนี้ไปนะคะส่งไปให้เขานะคะแล้วเขาก็จะทำการเปิดเคลมให้เรียบร้อยเลยนะคะ ไปไปมาๆนะคะเพื่อนไม่ถึง3เดือนนะคะประมาณสัก2สัปดาห์นะคะน้อง SA เขาก็โทรกลับมาแจ้งบีนะคะว่าสายเส้นใหม่มาแล้วนะคะให้บีไปรับที่ช็อปได้เลยนะคะบีก็เลยนำตัวกระเป๋าของบีนะคะแล้วก็ ตัวสายนะคะพร้อมกับสลิปตัวจริงนะคะกลับไปที่ช็อปนะคะแล้วน้องเขาเนี่ยก็รับสายที่มีปัญหากลับคืนนะคะแล้วก็เอาสายเส้นใหม่มาให้เราตรวจรับนะคะบีก็เลยต้องโฟกัสนะคะทั้ง2เรื่องเลยตอนนี้ไม่ได้แค่ว่าเป็นเรื่องยาแนวอย่างเดียวนะคะก็จะเป็นเรื่องของลายด้วยนะคะบีก็เลยดูลายนะคะของสายว่าตรงกันไหมทั้งเส้นนะคะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งก็ดูเรื่องยาแนวด้วยเพราะว่าบีก็ยังกังวลเรื่องยาแนวอยู่นะคะเพื่อนๆและนี่นะคะก็เป็นสายเส้นใหม่ของบีนี่นะคะ เส้นเก่าอะลายอะเนี่ยนะคะด้านเนี้ยด้านตรงเนี้ย ที่เริ่มต้นเนี่ยนะคะเขาก็ตรงแบบนี้เลยค่ะเพื่อนแต่ว่านะคะพอแบบเนี่ยไปถึงตรงประมาณกลางๆสายเนี่ยนะคะเขาก็จะไม่ตรงแบบนี้นะคะเขาก็จะเป็นเบี้ยวๆเนาะอย่างที่บีขึ้นรูปให้ดูนะคะแต่ว่าเส้นเนี้ยบีตรวจดูแล้วนะคะว่าก็ตรงกันนะคะทั้งแนวเลยนะคะ นี่นะคะทั้งเส้นเลยนะคะทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะซึ่งตรงนี้บีก็อุ่นใจขึ้นมาเลยนะคะเพื่อนๆ บีคิดว่าน่ะบีจะไม่สามารถเคลมสายได้แล้วนะคะเพราะว่าเป็นเหมือนกับ มันไม่ใช่ เหมือนกับเราซื้อเหมือนกับเราซื้อของมาแล้วอะ2เดือนนะคะทำไมเราแบบเพิ่งจะมาสังเกตเห็นอะไรแบบนี้เนาะบีก็ยังงงๆตัวเองอยู่นะคะว่าเฮ้ยมันแบบเด่นมากเลยทำไมฉันไม่สังเกตนะคะทำไมฉันถึงแบบใช้มา2เดือนฉันไม่ได้ดูอะไรเลยหรอนะคะบีก็แบบว่ากำลังแบบคิดว่าเฮ้ยงงกับตัวเองมากนะคะปกติจะเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดนะคะแต่ว่ามาพลาดตรงนี้ได้ยังไงแต่ก็ยังดีใจนะคะที่หลุยส์วิตตองนะคะเคลมสายใหม่ให้บีนะคะก็แสดงว่าเขาก็ยังแบบว่า ต้องการที่จะทำให้ลูกค้า happy นะคะถ้าเพื่อนๆน่ะซื้อสินค้ากับทางหลุยส์วิตตองแล้วนะคะแล้วพบว่าสินค้าน่ะมี defect ตรงไหนแล้วก็ไม่ดียังไงนะคะที่ไม่ได้เกิดจากการใช้งานของเราเองนะคะเราก็สามารถนะคะรีบแจ้งนะคะกับทางช็อปกับทาง SA ส่วนตัวก็ได้นะคะยังไงเนี่ยเขาก็จะพยายามนะคะเคลมสินค้าให้เรานะคะเพื่อที่จะทำให้นะคะ ลูกค้าทุกคนนะคะมีความพึงพอใจนะคะแล้วก็กลับมาซื้อสินค้ากับเขาใหม่นะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะบ๊ายบาย